สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Investor Network เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาทำการสอนนะครับว่าเวลาที่เราจะโอนเหรียญนะครับจาก Binance กลับเข้าสู่ Bitkub เนี่ยจะต้องทำอย่างไรนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราก็เลื่อนมาที่เมนูตรงนี้นะครับผมเมนูคำว่ากระเป๋าตรงนี้นะครับเพื่อเราจะได้รู้ว่าตอนนี้เนี่ยเรามีสินทรัพย์ตัวไหนอยู่บ้างนะครับวิธีการเช็คต่อมานะครับเราก็มาเช็คคำว่าตรงนี้ครับ Spot นะครับเมนูคำว่า Spot ตรงนี้ นะครับนี่ มันก็จะขึ้นเหรียญนะครับต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับว่าเราเนี่ยมีเหรียญอะไรบ้างนะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราเนี่ยมีเหรียญไหนอยู่นะครับผมในวันนี้เนี่ยผมจะมา สาธิตนะครับในการโอนเหรียญเนี่ยด้วยDogecoin ละกันนะครับผม Dogecoin นะ สมมุติว่าผมจะโอน Dogecoin นะครับไป Bitkub นะครับตอนนี้ผมมี Dogecoin ใน Exchange ของ Binance เนี่ยอยู่ที่ 463 นะครับผมจะโอน Dogecoin นะครับกลับไปที่ Bitkub นะครับวิธีการก็คือ ให้เรานะครับกดเข้ามาในนี้เลยนะครับกดเข้ามาสมมุติว่าเราเลือก Dogecoin ใช่ไหมให้เราคลิกเข้าไปเลยครับ คลิกเข้ามาอย่างนี้เสร็จปั๊บนะครับมันก็จะมีอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับไม่ต้องสนใจนะครับเราไปสนใจตรงที่เขียนว่าการถอนตรงนี้ครับเราก็กดคำว่าการถอนตรงนี้ได้เลย พอกดมาเสร็จปั๊บนะครับมาถึงหน้านี้ เขาก็จะมี3ช่องหลักๆนะครับนี่ฮะช่องแรกก็คือที่อยู่นะครับที่อยู่นี้ไม่ใช่หมายถึงที่อยู่บ้านเลขที่อะไรนะครับก็คือเป็นที่อยู่ของกระเป๋าเงินเราหรือว่าที่อยู่บัญชีของปลายทางที่เราจะโอนให้นั่นเองนะครับแล้วก็เครือข่ายตรงนี้นะครับอันนี้มันก็จะมีให้เลือกนะครับว่า สกุลเงินที่เราจะโอนไปเนี่ยเครือข่ายที่รองรับเนี่ยเป็นในรูปแบบไหนบ้างนะครับแล้วก็อันนี้ก็คือจำนวนนะครับจำนวนก็คืออยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะโอนไปจำนวนเท่าไหร่นะครับซึ่งถ้าเกิดเรากดคำว่าสูงสุดตรงนี้นะครับมันก็จะเอาไปให้ทั้งหมดเลยนะครับอยู่ที่463นะครับจุดกว่าๆเนี่ยนะครับลองดูนะสมมุติว่ากดผมกดสูงสุดนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้เราก็ต้องกลับไปที่ Bitkub นะครับเพื่อจะนำเลขกระเป๋านะครับมาวางที่อยู่ที่ตรงนี้นะครับผมก็ไปที่ Bitkub กันเลยครับ พอเข้ามาที่แอป Bitkub นะครับเราก็มาที่เมนูตรงนี้ครับคำว่า wallet นะครับผมมาที่เมนู wallet นะ พอมาเมนู wallet เสร็จปั๊บนะครับเราก็เลื่อนหาสกุลเงินเลยครับที่เราจะทำการฝากเข้ามาใน Bitkub นะครับเมื่อกี้ Dogecoin ใช่ไหมนะครับมาถึง Dogecoin เสร็จปั๊บนะครับเราก็มาเลือกเมนูฝากตรงนี้ได้เลยครับสีเขียวๆตรงนี้นะครับ เป็นเหมือนการโอนเข้าโอนออกแบบเหมือนธนาคารนะครับแล้วเราก็ต้องมาเอาเลขจากฝั่งนี้โอนไปฝั่งนั้นหรือว่าเอาเลขจากฝั่งนั้นนะครับโอนมาฝั่งนี้อะไรประมาณนี้นะครับผมก็หลังจากที่เราเข้ามาตรงนี้นะครับเลขกระเป๋าที่เขาหมายถึงนะครับก็คือเลขตรงนี้นะครับผมเราก็สามารถนำเลขกระเป๋าจาก Bitkub นะครับไปใส่ Exchange Binance ได้เลยนะครับผมก็กดคัดลอกตรงนี้ครับ กดคัดลอกมานะครับ แล้วก็กลับไปที่ Binance อีกทีหนึ่งครับ เมื่อกลับมาที่หน้านี้นะครับ เราก็สามารถนำมาวางตรงนี้ได้เลยนะครับ จะไม่ค่อยแตกต่างอะไรนะครับ กับการที่เราโอนจาก Bitkub ไป Binance แล้วก็ Binance กลับมา Bitkub นะครับ จะไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่ พอเรานำเลขกระเป๋าวางเสร็จแล้วนะครับ ให้เราสังเกตตรงนี้นิดนึงนะครับคำว่าเครือข่ายตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะขึ้นให้โดยอัตโนมัติเลยนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถเลือกได้นะครับ เราก็มากดตรงนี้ นี่เห็นไหม มันจะมีให้เลือกนะครับ ว่าเครือข่ายที่สามารถเลือกได้เนี่ยมีอยู่2เครือข่ายด้วยกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยต้องเช็คดีๆนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเราโอนไปผิดนะครับ โดยที่เราไม่ได้ดูว่าปลายทางที่เราจะโอนไปเนี่ยมันรองรับหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดทำแบบนั้นนะครับ แล้วเราโอนไปแล้วกระเป๋าปลายทางเนี่ยเขาไม่ได้รองรับนะครับ เราจะสูญเงินฟรีนะครับ แล้วก็จะไม่สามารถดึงเงินกลับได้ด้วยนะครับ ตรงนี้สำคัญมาก วิธีการเช็คก็คือแบบนี้ครับ ให้เรากลับไปที่หน้า Bitkub อีกครั้งหนึ่ง กลับมาดูตรงนี้ครับ แล้วเราสังเกตตรงนี้เห็นไหมครับ ตัวอักษรสีแดงๆนะครับ มันจะเขียนว่ารองรับการฝากเหรียญ Dog นะครับ ผ่าน Dogecoin Network เท่านั้น นั่นหมายถึงว่าให้เรานะครับ ฝากผ่านไอ้ที่มันเขียนว่าเครือข่ายของ Dogecoin เท่านั้นนะครับผม ก็คือแบบนี้นั่นเองนะครับ เครือข่ายก็คือ Network นะครับ Dogecoin ก็คือ Dogecoin นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือแบบนี้นะครับ ถูกต้อง หลังจากที่เราใส่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถทำการถอนได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ เช็คในเรื่องของ 3 ตัวหน้าและ 3 ตัวหลังของเลขกระเป๋าเราด้วยนะครับ ว่าถูกต้องไหมนะครับ วิธีการเช็คก็อย่างที่ผมบอกไปในคลิปก่อนนะว่าเราจะต้องเช็ค 3 ตัวแรกและก็ 3 ตัวหลังนะครับ ในเลขกระเป๋าของเรานะครับ เพราะว่าให้เรามาเช็คทุกตัวเนี่ยมันก็คงจะไม่ไหวนะครับ เพราะว่ามันเยอะมากนะครับ สัญลักษณ์ก็เยอะมากเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราเช็คแค่ 3 ตัวหน้าและ 3 ตัวหลังก็พอนะครับ ว่ามันตรงหรือเปล่านะครับ ถ้ามันตรงแล้วเราก็สามารถกดถอนได้เลยครับ พอเราใส่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็สามารถกดถอนได้เลยครับ โดยการกดคำว่าการถอนตรงนี้ครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็จะมีค่าธรรมเนียมนะครับ อยู่ที่ 50 Dogecoin นะครับผม แล้วก็กดยืนยันไปได้เลย ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ผลของการถอนนะครับ ก็กำลังรอการอนุมัตินะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็อนุมัติเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผม ตอนนี้เนี่ยคำสั่งนะครับ มันก็ได้ออกไปแล้วนะครับ ผมก็คือส่งจำนวนเท่านี้นะครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถมาดูที่อยู่เห็นไหมที่อยู่ที่เราเอามาไว้เมื่อกี้นะครับ ก็คือที่อยู่นี้นะครับ เราก็สามารถมาดูประวัติตรงนี้ได้นะครับ กดคลิกดูประวัตินะครับ ก็นี่ฮะ รอนะครับ เราจะต้องรอตรงนี้นะครับ ผม นี่คำว่า processing นะครับ ถ้าเกิดมันครบ 15 เต็ม 15 นะครับ 15/15 เนี่ยก็คือทำการถอนอย่างสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ ผม ตอนนี้ก็หน้าที่ก็คือรออย่างเดียว เราสามารถกดเข้ามาเช็คได้นะครับ ก็คือกดมาตรงนี้ได้เลยนะครับ กดคลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ก็จะบอกรายละเอียดมากขึ้นนะครับ ก็จะมีเลขนี่ครับ เลขตรงนี้นะครับ เลข tag ID นะครับ แล้วก็จะมีนะครับรอการยืนยันนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้รับการยืนยันนะครับ ก็ต้องรอให้ครบ 15 ก่อนนะครับ ถึงจะได้รับการยืนยันแบบ 100% นะครับ ก็จะมีประวัตินะครับก็เรียกว่ารายละเอียดการถอนนะครับผม ตรงนี้ก็รออย่างเดียวนะครับ เราสามารถมาตรวจสอบนะครับ ผ่านบล็อกเชนก็ได้นะครับ โดยการกดปุ่มสีเหลืองตรงนี้นะครับผม ขณะที่เรารอนะครับ เราสามารถเข้าไปเช็คใน Bitkub ได้ด้วยนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ย Dogecoin นะครับกำลังทำหน้าที่หรือว่ากำลังส่งมาหาเราจริงหรือเปล่านะครับ โดยการไปที่แอป Bitkub เลยครับ พอมาที่แอปพลิเคชัน Bitkub นะครับ เราก็มาที่เมนูคำว่า Wallet ตรงนี้นะครับ เข้ามา Wallet เสร็จปั๊บนะครับ ไปที่มุมบนขวานะครับ มันจะมีรูปนาฬิกานะครับ ให้เรากดไปที่1ทีนะครับ แล้วก็ให้มาเลือกคำว่าคริปโตนะครับ ฝั่งขวามือตรงนี้ คลิกเข้ามานะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่าตอนนี้เนี่ยจำนวนนะครับ Dogecoin นะครับ 413 Dogecoin นะครับ ขึ้นสถานะ pending นะครับ ก็คือ deposit นะครับกำลังบวกเข้ามานะครับ ตอนนี้ก็รออย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ก็คือถ้าเกิดเมื่อไรก็ตามนะครับ เมื่อมันขึ้นแบบนี้นะครับ แสดงว่าเราจะได้รับเหรียญแบบ 100% นะครับผม เพียงแต่ว่าเราจะต้องทำการรอเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ก็รออย่างเดียวครับผม รอให้เงินเข้านะครับ ก็เดี๋ยวเรามารอดูกันครับว่าจะเข้าเมื่อไหร่นะครับ เอาละครับ เมื่อผ่านไปประมาณ 7-8 นาทีนะครับ ตอนนี้ Dogecoin นะครับก็เข้าสู่ Bitkub เป็นที่เรียบร้อยนะครับ โดยการขึ้น complete แบบนี้นะครับ แล้วก็มากดเช็คได้ครับ กดเข้ามาตรงนี้เห็นไหมนะครับ มันก็ขึ้นว่า complete เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็ได้รับการยืนยันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ Dogecoin เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ง่ายๆแค่นี้นะครับสำหรับวิธีการที่เราจะโอนเหรียญจาก Binance นะครับเข้ามาสู่กระเป๋า Bitkub นะครับ ก็สามารถทำได้แบบนี้เลยนะครับ ทุกเหรียญเลยนะครับ ไม่ว่าเราจะเอามีเหรียญไหนนะครับ ก็สามารถทำได้แบบเดียวกัน แต่ว่าครั้งแรกนะครับ อันนี้ผมจะแนะนำนะ ครั้งแรกนะครับ ใครที่ยังไม่เคยโอนเงินเลยนะครับ ยังไม่เคยโอนจาก Binance มาที่ Bitkub เลยนะครับ เวลาที่เราจะโอนครั้งแรกเนี่ย มันจะมีการที่เราเนี่ยจะต้องทำการสร้างกระเป๋าขึ้นมาก่อนนะครับ สมมุติว่าผมจะฝากด้วย IOST อย่างเงี้ยนะครับ เรามากดคำว่าฝากตรงนี้เห็นไหม พอมากดคำว่าฝากครั้งแรกเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ ก็คือสร้าง address สำหรับการฝากเหรียญคริปโตนะครับ เราก็สามารถกดสร้างไปได้เลยนะ ตรงนี้ไม่ได้เสียค่าธรรมเนียมหรือว่าไม่ได้เสียอะไรนะครับ เป็นการสร้างเลขกระเป๋าขึ้นมาเฉยๆนะครับ ว่าเราจะเปิดเลขกระเป๋าของสกุลเงินนั้นขึ้นมานะครับ สมมติว่าผมจะกดสร้างตรงนี้ ก็สามารถกดสร้างได้เลยนะครับ คลิกเข้าไป1ที นะครับ มันก็จะมีคำเตือนขึ้นมานะครับ ว่าท่านจะต้องระบุ Memo นะครับ เพื่อเชื่อมโยงธุรกรรม IOST เสมอครับกดฉันยอมรับแล้วก็กดตกลงได้เลย นะครับ ก็เรียบร้อยครับ เป็นการที่เราเนี่ยสร้างกระเป๋าขึ้นมานะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ครั้งแรกเนี่ยมันจะเป็นทุกสกุลเงินเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Bitcoin Ethereum Litecoin หรือว่า Dogecoin ก็ตามแต่นะครับ เวลาที่เราฝากครั้งแรกเนี่ย มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถกดแบบนี้ได้เลยนะครับผมก็มาแชร์ให้เพื่อนๆรู้กันนะครับสำหรับวิธีการโอนเหรียญนะครับจาก Bitkub ไป Binance แล้วก็จาก Binance เข้ามา Bitkub นั่นเองนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ